ขอโทษนะอิซึคุ แม่ขอโทษ ขอโทษนะ อย่างแกน่ะจะไปทำอะไรได้ พวกไร้อัตลักษณ์แบบแกนะ ก็จริงอยู่ มันอาจจะใช่ แต่ว่า ถึงอย่างนั้น ผมนะ ต่อให้ไม่มีอัตลักษณ์ ผมก็ยังเป็นฮีโร่ได้หรือเปล่าครับ มนุษย์ที่เกิดมาไร้อัตลักษณ์ จะเป็นแบบคุณได้หรือเปล่าครับ การได้พบกับออไม ที่ราวกับปาฏิหาริย์นั้น จะทำให้ชีวิตของผมเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ขนาดไหน ตัวผมในตอนนั้น ไม่เคยคิดฝันเลยแม้แต่น้อย